ผมมี 100 หุ่นยนต์ที่อันตรายที่สุดใน Minecraft เราจะสู้พวกมันใน 10 ด่าน มีทั้งเกาะลอยฟ้า พระจันทร์ โดมใต้น้ำ โลกจิ๋ว และอีกมากมาย เริ่มจากด่านที่ง่ายที่สุดในวงกลมสีแดง ที่อยู่ข้างบนบ่อลาวา ผมจะสู้มันทีละ10 ตัวนะครับ เพราะถ้าผมสู้พร้อมกันอะวิดีโอมันจะน่าเบื่อมากๆ เพราะผมแค่ต้องเดินหลบไปเรื่อยๆ เราจะอยู่ในการตั้งค่า hardcore แปลว่าถ้าผมตายโลกนี้จะถูกลบไปตลอดกาลหุ่นยนต์พวกนี้นะครับมันเร็วกว่าม็อบปกติ แล้วมันก็แข็งแรงกว่าม็อบปกติด้วย ผมจะมีอุปกรณ์ได้แค่ชุดเกราะเหล็กกับดาบเหล็กนะครับ แล้วก็ขนมปัง 16 ก้อน ถ้าผมตายตอนไหนก็ตามในวิดีโอนี้นะครับ มันจะจบทั้งวิดีโอเลย ผมจะไปถึงด่านที่ 10 แล้วก็ฆ่าได้ทุก 100 ตัวหรือเปล่า นี่นะครับคือโดม 1 ล้านบาทนะครับ ผมใช้เงิน 1 ล้านบาทสร้างเลยนะครับนั่นไม่จริงนั่นไม่ใช่เรื่องจริง ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน map โดมนะครับ แล้วไอ้พวกซอมบี้มันก็รีบวิ่งตามผมมาเลยครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับมันชิลเราอยู่ใต้น้ำนะครับ มันชิลมันมีที่วิ่งนะครับ ผมสามารถวิ่งได้ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับ ว่าถ้าผมตกก็คือตายเลย ผมก็เดินไปเดินมาแล้วครับ แล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆมาถอยหลังไปเรื่อยๆครับ ไอ้พวกนี้นะครับมันมี speed แต่มันไม่ได้ตีแรงนะครับ ผมก็สามารถค่อยๆตีมันไปเรื่อยๆ แล้วดาบอะครับ ดาบมันจะเป็น AOE นะครับ ก็คือมันตีหลายตัวพร้อมกันอะมันก็เลยสู้ได้ง่ายนะครับพอแล้วผมก็เกือบตายนะผมก็เหลือ2หัวใจเหมือนกัน แต่สุดท้ายนะครับผมก็ชนะ แล้วก็ต้องกินขนมปังแค่อันเดียว นี่นะครับคือ Nether มิติที่อันตรายที่สุดใน Minecraft ลองมาจาก The End นะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะไปสู้ใน The End เหมือนกันนะครับ ลองทดสอบนะครับว่าถ้ามันตีผมมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วผมก็เสียไปหัวใจเยอะอยู่นะครับ แล้วมันก็มีไอหมูพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมโดนมันตีครั้งเดียวผมก็เจ็บมากเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องรีบๆค่อยวิ่งไปตีมันนะครับ แต่ปัญหาของหมูพวกนี้นะครับ ก็คือแบบมันเวลาเราตีมันอ่ะ มันจะตีกลับแบบทันทีเลย เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจุกมันได้นะครับ อันนี้ผมพยายามจะเรียกแก๊สมา <laughs> เพื่อที่จะให้มันมาช่วยผม แต่มันไม่เห็นนะครับ ผมกะจะให้มันระเบิดรูในพื้นแล้วให้ซอมบี้ตกไปนะครับ นี่ครับผมสู้อยู่ ผมโดนมาตีทีนึงผมเสีย3หัวใจไม่เป็นไรครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ ผมวิ่งไปวิ่งมา นี่อันนี้ผมพยายามจะขุดดินเพื่อที่ให้มันตกไป แต่มันก็ไม่ได้ผลนะครับ ไอตัวพวกนี้มันแข็งแกร่งกว่าตัวบนโลกปกตินะครับ ผมก็เลยต้องจุกรอบๆต้นไม้นะครับ มันกำลังเล่นเกมยิงปืนนะครับ แล้วผมเหลือครึ่งหัวใจครับ ผมโดนมาตีเดียวผมก็ตายเลยครับ จบเลยจบทั้งวิดีโอเลย แต่ผมก็สู้มันได้นะครับ แล้วมันก็ drop หมวกของมัน และไอหมูมันก็เห็นผม คือผมโหลด mod มาอันหนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เลเวลต่อไปมันเป็นไปได้นะครับ แล้วผมเพิ่งรู้สึกตัวว่ามันสามารถทำให้ผมตัวเล็กลงได้ ผมก็เลยทำด่านต่อไปนะครับ เป็นด่านโลกเล็กนะครับ ผมเริ่มมาปุ๊บไอซอมบี้ตัวนี้มันพยายามวิ่งมาตีผมเลย ถึงแม้ผมอยู่ในครีเอทีฟนะครับ ยังไม่ได้ปรับกลับเลย พอผมมาปุ๊บผมก็เริ่มเลยนะครับ ผมไม่ได้วิ่งเร็วกว่าปกตินะครับ ถึงแม้มันอาจจะดูวิ่งเร็วกว่า แต่แค่ผมตัวเล็ก นี่ แต่ว่าผมสามารถวนรอบๆมาได้ครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆเลย สนุกมาก มันมีแมงวันมาจากไหนไม่รู้ครับ แมงวันมาครับมีแมงวันด้วยผมเพิ่งรู้ แต่ผมก็วิ่งไปวิ่งมานะครับ ผมเกือบตายนะครับคราวแล้วเนี่ยก็ใกล้อยู่นะครับ เหลือหัวใจครึ่งนะครับ แต่ผมก็วิ่งไปแอบ แล้ววิ่งไปวิ่งมา รอให้เลือดกลับมานะครับ ก็วิ่งเข้าไปตีทีละตัวนะครับ จนมันค่อยๆตายไปเรื่อยๆนะครับ ตัวพวกนี้มันเร็วกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ มันมี speed แล้วหลังจากต่อสู้แบบสนุกนะครับ ผมก็ได้ฆ่ามันนะครับ แต่ผมยังรู้สึกตัวว่าเรายังมีเวลาอยู่ครับ ผมก็เลยลองให้ speed กับตัวผมนะครับ แล้วก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงถ้าผมวิ่งเร็ว แล้วก็ตัวเล็กด้วย แล้วผมก็วิ่ง เป็น The Flash นะครับ ผมสามารถวนรอบๆมันแล้วมันก็ตามไม่ทันเลย ถึงแม้มันเร็วนะครับ มันเร็วกว่าปกติ ผมก็วิ่งไปแล้วก็ไปตีมันได้ ผมก็วิ่งกลับมา ผมแนะนำนะครับ mod นี้มันชื่อว่า Shrink Mod นะครับ Shrink แบบตัวเล็กนะครับ แต่ว่ามันก็ง่ายนะครับ ผมก็วิ่งรอบๆมันแล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆ ผมได้โหลดมาอีก mod หนึ่งด้วยครับ ซึ่งเป็นแบบถ้าคุณเห็นในกระเป๋าผมตอนนี้ครับ ไออันเพชรนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้คุณดูนะครับว่ามันจะทำอะไรต่อไป แต่ตอนนี้เราสู้ซอมบี้ก่อน นี่ผมขวานแล้วเหลือ3หัวใจนะครับ ก็น้อยอยู่ ผมไม่รู้ผมเป็นอะไร โดนมันตีอยู่นะ เนี่ยเหลือ2หัวใจแล้ว ก็เลยต้องรีบวิ่งไปแอบในต้นไม้อีกรอบหนึ่งกินขนมปัง สุดท้ายมันก็ตีไปเรื่อยๆ จนมันตายหมดแล้วครับ ไม่มีอะไร special นะครับ นี่ตัวสุดท้ายตายแล้ว เนี่ยผมก็ลองพยายามสร้างบ้านโดยใช้ไอตัวเพชรที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ สามารถขุดบล็อกได้ทีละพิกเซลเลยครับ แล้วผมก็สามารถเข้าไปแอบได้ เจ๋งมากเลย ด่านต่อไปนะครับ ความจริงแล้วควรจะเป็นมิติพระจันทร์นะครับ แต่ว่าพอผมโหลด mod พระจันทร์มาแล้วพอผมเปิดนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็น ถ้าคุณพยายามมองนะครับ คุณอาจจะเห็นว่านี่มันดูไม่เหมือนพระจันทร์ในโลกจริงเลยนะครับ ผมก็เลยสร้างโลกที่มันเป็นมิติ The End กว้างๆนะครับ แล้วมันก็ดูเหมือนพระจันทร์แล้ว แต่พอผมโหลดมาปุ๊บ คุณสามารถเห็นซอมบี้แต่ละตัวค่อยๆเห็นผมนะครับ แล้วมันก็วิ่งมา ซอมบี้พวกนี้นะครับ มีชุดเกราะเพชรนะครับ แปลว่ามันมีเลือดเยอะขึ้นนะครับ ผมก็พยายามตีมันไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันก็วิ่งเร็วด้วยนะครับ มันวิ่งเร็ว มันแข็งแรง แล้วมันก็มีชุดเกราะด้วย เนี่ยมันตีผมทีนึง ผมขาดเลือดไปแล้วนะครับ ผมก็พยายามตีไปเรื่อยๆ แล้วผมเจอ Ender Pearl อยู่บนพื้นนะครับ ผมไม่รู้มันมาจากไหน ก็เลย warp หนีไปก่อน ไปกินขนมปังได้ yes sir ผมก็เดินกลับเข้าไปสู้มันครับ แล้วผมก็เกือบตายแล้วผมเหลือครึ่งหัวใจแล้วผมก็ต้องวิ่งฮะ มันก็กลับไปสู้ทำไมไม่รู้นะครับ ผมอยากให้มันจบเร็วๆ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรีบไปวิ่งกลับไปฆ่ามันนะครับ พยายามตีไปเรื่อยๆ โดยไม่ให้มันตีผมนะครับ ตีมันแล้วผมก็พยายามถอยหลังไป แต่ถ้าคุณเห็นนะครับ ไอ้ตัวพวกนี้มันวิ่งเร็วอยู่นะครับ เนี่ยไอ้ตัวนี้เกือบตีผมได้แล้ว แต่ว่าสุดท้ายนะครับ ดาบเหล็กก็ชนะทุกอย่าง ด่านต่อไปนะครับ เราอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ผมไม่รู้ว่านี่คือสหรัฐหรือเปล่า แต่ว่ามันมีหมูยักษ์นะครับ ที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ ผมก็เลยไปสู้ลูกกระจอยมันก่อนนะครับ ที่ลานอะไรก็ไม่รู้ครับ มันมีเสาอยู่ตรงกลาง เสาหิน มันก็ตีผมเยอะอยู่ครับ แต่โชคดีที่ผมมีชุดเกราะ เหล็กนะครับ ถ้าผมตายทีเดียวนี่คือโลกมันจะถูกลบไปนะครับ แต่ว่า ผมไม่สนนะครับ แล้ว ถ้าคุณดูในคลิปนะครับ คุณอาจจะเห็นช่วงวินาทีเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกตัวว่าไอหมูมันหายไป ผมก็เลยอาจจะปรับเป็นครีเอทีฟนะครับ แล้วก็อาจจะเผลอ spawn มาอีกตัวนึงครับ แต่เราก็สู้มันแบบจริงจังนะครับ เลือดยังเท่าเดิมทุกอย่างเท่าเดิม ผมก็พยายามตีเท้ามัน ผมนึกว่ามันจะอึดมากกว่านี้ครับ แต่มันตายแล้ว ในรอบก่อนนะครับ ผมเผลอทำไอตัวหมูเนี่ยมันแข็งแรงเกินไป ผมก็เลยตายนะครับ เป็นสิ่งที่เศร้ามาก ด่านต่อไปนะครับ จะมีมินิเกมเล็กน้อยนะครับ ถ้าคุณเห็นผมได้สร้างไอ้เครื่องจักรกลอันนี้นะครับ ซึ่งมันจะกำเนิดระเบิดข้างบนหัวผมนะครับ ทุกๆ10 วินาทีนะครับ มันก็จะระเบิดเนี่ย ผมก็ทำให้มันระเบิดไอ้ลูกกระจอยครับ แล้วมันก็ใช้ได้ผลจริงๆ แต่ผมก็ต้องระวังด้วย เพราะถ้าผมโดนระเบิดครั้งเดียวผมก็ตายเลย แต่นี่มัน easy นะครับ เราอยู่บนเกาะ The End เพราะฉะนั้นผมห้ามมอง Enderman เด็ดขาดนะครับ แม้มันจะมาตีผม นี่ผมได้ไอเดียมาจากการเห็นว่ามันมีรูนะครับ ผมเลยพยายามจะตีไอตีหุ่นยนต์ตกมาในรู แล้วผมเผลอตีโดน Enderman แล้วมันก็มาหาผม แต่โชคดีครับที่มีระเบิดแล้วมันก็ตายหมดเลยเหลือตัวเดียวแล้วก็ dead job ผมเหลือ2หัวใจเกือบตายเหมือนกันสำหรับเลเวลนี้นะครับ ถ้าผมถึงหีบอันนี้นะครับ ผมจะสามารถชนะเลเวลโดยไม่ต้องฆ่าหุ่นยนต์ทุกตัวนะครับ ในหีบนี้มีของปริศนาที่จะทำให้ผมชนะได้ แต่รอบๆนะครับมันมีเซ็นเซอร์ ซึ่งถ้าผมเสียงดังเกินไปอ่ะ มันจะกำเนิดม็อบที่อันตรายที่สุดในเกมนะครับ ก็คือ Warden ด่านต่อไปนะครับ เราต้องเบาๆ เพราะนี่คือ Ancient City นะครับ ซึ่งอยู่ในเวอร์ชันใหม่โอ้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับ อัปเดต เราต้องไปถึงหีบตรงนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมีของที่ทำให้เราชนะได้ แต่เราต้องเบาๆ ไม่งั้นเราจะกำเนิดสัตว์ที่อันตรายที่สุดในเกมนะครับ มันคือ Warden นะครับ แล้วมันก็จะมีซอมบี้10ตัวเหมือนปกตินะครับ ไอตัวพวกนี้มันเรียกว่าเซนเซอร์นะครับ ถ้าเราทำเสียงเยอะนะครับ มันก็จะเกิด ไอตัว Warden ออกมานะครับ ผมแค่พยายามจะรีบวิ่งผ่านมันไปนะครับ แต่โชคร้ายนะครับเพราะผมเปิดไปโดนเสียงแล้วมันก็ ร้อง1ทีนะครับ มันต้องร้อง3ทีมันถึงจะเกิดมา ผมก็พยายามจะต่อยพวกหุ่นยนต์ออกไป แต่สุดท้ายผมก็เผลอไปโดนมันอีกรอบนึง แล้วคุณจะรู้ได้เลยนะครับ ว่าคุณไปโดนมันเพราะว่าจอมันจะเริ่มดำนะครับ ตอนนี้จอผมยังไม่ดำเพราะผมยังไม่โดนเยอะครับ หีบมันควรจะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วผมก็เผลอไปเหยียบมันซึ่งทำให้มันกำเนิดอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้จอดำแล้ว ผมเหลืออีก ผมคิด2ทีนะครับ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นได้อีกรอบหนึ่ง ผมก็ไปโดนมันอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็เกิดมาแล้ว เราต้องเบานะครับ คือไอ้ Warden เนี่ยมันอันตรายมากนะครับ เพราะมันสามารถยิงเป็น sonic ได้นะครับ ถึงแม้คุณอยู่ไกลๆนะครับ คุณโดนมันตีทีหนึ่งคุณว่าตายนะครับ น่าจะตายนะครับชุดเกราะเหล็ก ผมเลยรีบวิ่งไปเลยเปิดหีบเพื่อที่จะหาของที่เจ๋งที่สุด แล้วผมก็ลืมใส่ของเข้าไป เพราะฉะนั้น เราไม่นับรอบนั้นนะครับ <laughs> นี่นะครับคือเกาะลอยฟ้า ถ้าคุณตกลงไปนะครับ คุณจะไม่ได้กลับขึ้นมาเลย อันนี้ผมก็เดินตีซอมบี้นะครับ ไอ้ซอมบี้พวกนี้มันจะมีชุดเกราะ มันมีตัวครึ่งหนึ่งเป็นหมูด้วยนะครับ ผมก็พยายามตีมันนะครับ แต่ถ้าผมใช้เวลาตีมันแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ผลนะครับ แต่ผมรู้สึกตัวว่าเราสามารถผลักไอ้พวกซอมบี้ตกไปได้ ผมก็เลยพยายามจะล่อมันตกไปนะครับ นี่ผมพยายามจะเอาทีละตัวนะครับ แล้วพยายามผลักลงไป ผมเกือบโดนผลักเองนะครับ ผมก็ติดอยู่ตรงบล็อกนี้ แต่โชคดีที่ผมสามารถกระโดดขึ้นไปได้ นี่แล้วผมก็ได้ล่อพวกมันมาแล้ว เราก็สามารถค่อยๆตีไปทีละตัวได้ แต่การตีของตกมันยากกว่าที่ผมคิดนะครับ เพราะเราก็ต้องระวังไอ้หุ่นยนต์อีก10ตัวด้วย เพราะโดนมันตีผมก็กำลังจะตายนะผมก็เลยต้องรีบวิ่งกลับมากินขนมปัง ไอ้ตัวหมูนะครับ เวลามันตีอ่ะจะทำให้เราเสียอาหารเร็วขึ้นนะครับ นี่ผมก็พยายามให้มันเดินมาใกล้ๆแล้วเราก็ตีมัน แต่ผมยังทำไม่ได้นะครับ ถ้าผมตกไปผมก็ตายด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องระวัง อันนี้ผมพยายามจะใช้ขนมปังตีมันตกไป แต่มันก็ดูไม่ได้ผลนะครับ มันมีตัวอะไรไม่รู้ drop แครอทด้วย นี่ผมก็นั่งรอนะครับ ให้มันเดินลงมาในหลุมนี้ แล้วผมก็พยายามผลักมันตกไปผลักมันตกไปดิ ตกไปดิ แค่นี้นะครับ ผมคิดว่านี้มันจะได้ผล นี่แหละ จะเอาแค่ตัวเดียว แล้วผมก็เกือบตกตาย มันเหลือตัวเดียวนะครับแล้วมันก็ตกแล้วบ๊ายบาย แล้วผมก็กระโดดไปด้วย นี่นะครับเป็นดินแดนภูเขาไฟที่ถูกทำลายนะครับแล้วเราก็มีลาวา100,000บล็อกอยู่ข้างบนหัวเราผมจะมีเวลาประมาณ1นาทีแล้วก็10วินะครับที่ลาวามันกำลังจะตกลงมาก่อนที่มันจะมาถึงพื้นนะครับเพื่อที่จะสู้10หุ่นยนต์ที่เก่งที่สุดในเกมนะครับแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งหนีจากกล่องล่องหนอันนี้ก่อนที่ลาวามันจะตกมาหุ่นยนต์พวกนี้นะครับมันมี speed มันวิ่งได้เร็วนะครับมันมีความแข็งแรงนะครับมันต่อยได้แรงมันทนไฟมันโดนลาวาเท่าไหร่มันก็ไม่ตายนะครับและมันก็มีชุดเกราะเพชรด้วย3 2 1ไปกันเลยโอเคผมกดปุ่มแล้วลาวาเริ่มกำลังจะลงมาแล้วนะครับอันนี้นะครับมีหุ่นยนต์บอสอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกน้องนะครับแต่ลูกน้องก็เก่งเหมือนกันนะครับผมพยายามจะค่อยๆตีมันกระโดดตีมันเพราะเวลาเรากระโดดตกแล้วเราตีคนอ่ะมันจะแรงขึ้นแต่ว่ามันมี skeleton พยายามยิงผมนะครับทำให้ผมเผลอกระเด็นเข้าไปในซอมบี้ ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับโชคดีนะครับที่ผมไม่ต้องไปสู้กับไอ้ skeleton เพราะว่าไอ้หุ่นยนต์หัวหน้ามันไปสู้แล้วเมื่อกี้ผมก็เกือบตายนะครับผมโดนมันตีแค่ครั้งเดียวอันนี้เหมือนในหนังเลยครับไอ้ตัวหัวหน้ามันยืนรออยู่เนี่ยผมเกือบตายนะครับผมก็รู้สึกว่าแบบโอ้แย่แล้วผมจะตายหรือเปล่าคือถ้าผมตายนะครับวิดีโอก็จะจบตรงนี้เลยแล้วทุกอย่างที่ผมทำมามันก็จะหายไปหมดเลย ผมจะตายตรงนี้เหรอแต่ว่าจู่ๆนะครับมันมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะครับที่มัน drop ชุดเกราะเพชรของมันอันนี้ผมไม่ได้วางแผนไว้นะครับมัน drop ชุดเกราะเพชรผมมีเหลือเพียง2หัวใจนะครับแล้วก็มีศัตรูเต็มไปหมดและลาวากำลังตกมาผมเกือบจะยอมแพ้แล้วนะครับนี่ทำให้ผมมีความกล้านะครับผมจะสู้มันแล้วผมจะชนะ <coughs> โอ้ผมจะตายแล้วผมต้องไปฮิวกันคือมีชุดเกราะเพชรมันก็ยังไม่ได้ช่วยครับเพราะไอ้ตัวนี้มันเก่งมาก นี่ผมพยายามจะขุดหลุมนะครับเพื่อที่จะให้มันตกไปแต่มันตัวใหญ่แล้วมันวิ่งเร็วเกินไปนะครับ นี่ผมก็ต้องไปสู้นะครับผมก็ต้องทนมันตีจนสุดท้ายผมก็ฆ่ามันได้แต่มันยังไม่จบนะครับเพราะเรายังต้องหนีจากห้องลาวาอยู่มันเหลือเวลาเพียงไม่กี่วินะครับ แต่สุดท้ายเราก็ชนะได้นะครับและลาวาก็ได้ทำลายทุกอย่างไปแต่มันจบแล้วนะครับนั่นคือหุ่นยนต์ตัวสุดท้ายนะครับขอบคุณที่ดูจบวิดีโอนะครับลาก่อน